สำหรับเส้นทางมอเตอร์เวย์สาย หก ช่วงปากช่องถึงนครราชสีมา มีผู้ใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สงสัยว่าช่วงกลางคืนจะเดินทางสะดวกสบายเท่ากับกลางวันไหม วันนี้เรามาไขข้อข้องใจให้ฟังกันครับ มอเตอร์เวย์สาย หก จะเปิดตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ และในเวลากลางคืนก็มีผู้เข้าใช้อยู่เป็นจำนวนมาก เพราะบนเส้นทางมีแสงสว่างตลอดเส้นทาง และในทุกจุดจะมีแสงสว่างที่เหมาะสมทั้งทางเข้าออก ทางเบี่ยงบริเวณการก่อสร้าง เพื่อให้สังเกตได้ง่าย แต่ยังไงก็ใช้ความเร็วตามที่กำหนดกันนะครับ ไม่จอดรถในบริเวณข้างทาง และเส้นทางบางส่วนเป็นเส้นตรงระยะยาว หากเดินทางต่อไม่ไหว จอดพักในจุดพักชั่วคราวก่อนได้นะครับ